จุด,จด,ดที่ดเส็จปรลาดที่น้อง

ดูง่ายแค่ออกมาจากแม่มึงมันใจดิสิอีอย่างอั่นว้าวจิจิเอ็ดชุดประหลาดที่น้องโอ้หหักเ <laughs> ขาบปเฮ้ยอาสก,กาย